นี้เป็นครั้งที่19ตรงกับวันที่28พสิพฤศจิกายน2568ข้าพาเจ้าในสัญญาทองในรววเกรอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระขวัญฏิเทพาเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทาั้งหลายโปรดจงมาหมทมนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมณต่อไปบทสวดจุหนงเทวดาย จัมมันตาจักรวาเรสุอัตตราขจตุเทวตาสัตตมังมุมิราชสาสุนันตุสักโมกขธัรสักเกฆามจะรุเบกิษีขะลัตเตจักริเควิมาเีีเปรเถจขามีตรวานะคะนเคหวตุมิเกเตบุมาเจยันตุเทวะชลันลรวิสัมมยัคขกันทัปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจญังสาทวเมสุนันตุ ธรรมสุนาคาโรอัจยมพัทันตาธรรมสุนาคาโรอัจยมพัทันตาธรรมสุนาคาโรอัจยมพัทันตาบทสวดนภมากาลสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวด สัจจกิริยาคาถานติเมสสะระังอัญญพุทโธเมสะระังวรังเอตินะสัจจวัจจนะโสติเมหุตุสัพพธานติเมสสะระังอัญญธรรมโมเมสะระังวรังเอเทนะสัจจวัจจนะโสติเมหุตุสัพพธานติเมสสะระังอัญญสังโโมเมสะระังวรังเอเทนะสัจจวัจจนะโสติเมหุตุสัพพธาบทสวดมหาการนิโกนาโถติอาธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัธยะสพพปานินังปูเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุตุสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถอัายาสพพปานินังปูเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุตุสัพุปัตถวานภาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะ มาหตุสัพพุปัตถวา <c oughs> บทสวดมหาสมัยเยสุเอวัเมสุตังเอกังสักพยังภัภาวาสักเยสุวิหาลติกบิลาปุสิมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสักติปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอัคระหันเตหิ ทสิจโะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปิตาโหติพระขวันตังทัศนายาปิกุสรกันจาอัตะโคจะตุนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะทะโหส,สิอะยังโคพระขวัสเตสุวิหารติกกัปปิลวัตุสมิมหาวเนมหาตาปิกุสังเคนะสัตติปัญจาตเตหิภิกุสเตหิ สัพเพเหวะาอรหันเต์ตหิทาสหิจโลโขกธาตูหิเทวตาเทวปุยปุยเยนะสันนิปติกุนติพระขวันตังทัศนายะภิกขุสั่งคันจะยันุนะมะยมปิเยนะพระขวัติโนปุระสรั่งกม,มยมามะอุปปุสังกมิตวาพระขวัตโตสันติเกปัจเเกะคาธาพาเสยยามาติอัตโคตาเวญญาทวตาเสยยะธาปิ นามะพระละวาปุริโซสซัมมันชิตังวาพาหั่งปัสสะเรยยะปัสสาริตังวาพาหั่งสัมมินเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเซส,สุเทเวสุอันตระหิตาภะขวะโตปุประโตปาตุระหังสุอะตะโคตาเทวตาภะะวันตังอพิวาเทตวาเอกะมันตังอัทั่งสุ เอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทั้งอะภาสิมหสัมโยปวะนาสงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสัมยังทักขิตาเยวะอะปราคิตะสั่งคันติอะตโคอะปราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทั้งอะภาสิตัตตะระกิกโว สมาทห่งสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสาระทิวเนตานิขเหตตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเชตวาขี่ลังเชตวาปะบีคัมอินทะขี่ลังโอหัด จกมเมชาเตจารันต,ติสุทาวิมะลาจกขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตโคะอะปราเทวตาภะควโตสันติเกมังอิมังคาทั้งอัพาสิเยเกจิพุทธังสะระนังคาตาเซนเตขมิสันเตอะปยาปุิง ปะหายะมานุสร้างเทหังเทวะกายังปริปุเรสันตีติอัตโคภควาปิคู่อมันเตสิเยปุเยนะภิกเวทะส,สุโลกะทาตุสุเทวตาสั้นนิปติตาโอนติตัทธาคตังทัศนายะปิกุสั่งคันจาเยปิเตภิกเวอเฮสุอาางอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะขวันตา낭เอตตาปรมามายวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยยาธาปิไม่หังเอตระหิเยปิเตปิคะเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตา낭เอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติ เสยยะท่าปิไมหั่งเอตาละหิอาจิกจสิสซามิภิกเวเทวกายานังนามานิจิตตยสิสซามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถถซาทุกกร,รมมณัสิกโรธาภาสิสามีติเอวัม พันเตติโคเตปิคู่ภัควโตปัจจัจโซสุ่มภะควาเอตทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยัตถุปุมมะทัสสิตาเยสิตาสิริขภะรังปะหิตตตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสันลีนาโลมหังทาบิสัมปุโนโอทัตะ มณะซาสุทธาปิปะส้นณมมาเวลาภิญโยปัญจสเตยตววเนกาปิระวัฒเวตโตอามันติสัทธาสาวเกาสเนลเตเจวกายะอภิกันตเตวิชานาถิขโวเตจะอาตปะมะครุงสุตวพุทธสัสสนางเตซัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนางอเปเกต สตัมัตตะคุ้งสหัสสังอัฏฐัสตริงสตังเอเกสหัสสานังอัมนุสานามัตส่งอัปเพเกนัตะมัตตะคุ้งทิสานะภาปุตตาอหุงตันจักสัพพังอภินยยาปวักิตวานะจักุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาว่เกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะว เยวห้องกิตยิซามิขิราหิอนุปปัโซสัตะสหัสซ่าวยาก้าภูมากาปิระวัตถวาอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจจิโนโมทัมานาอภิการมุงกิโกนางสามิติงวนางจะสหัสซ่าเฮมะวตายัก้านาณตาปันนิโนกิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจิโนโมทัมานาอภิการมุงกิโกนางสามิติงวนาง สาตถกิาติสหัสยาคานาณตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมทะมานาอภิกามุงปิคูนางสามิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสยาคานานตาวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมทะมานาอภิกามุงปิคูนางสามิติงวานังเพศามิตาปัญจสตายาคานาณตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโน โมทะมานาอภิกามงพิคุนางสาพิติงวานางกุมพิโลโราชาคาฮิโกเวปุลละศัมีเวสศาสนังพิยโยนางสตัสหสสังยักษฆานางปายรุปาสติกุมพิโลโราชาคาฮิโกโซปาคาสามิติงวานางปามจทีิสร้างราชาทตาระโภปัสสติคันทักพานางอธิป,ปติมหาราชายาสาิโต ุตาปิตัสสะพระโวอินทนามามหปรายิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัติโนโมทามานาอภิกามุงพิโกนางสามิติงโนางทักขินันจาจีสร้างราชาวิรุณโหตัปะซาสติกุมพันธนางอธิปติมหาราชายะสัติโสปุตาปิตัสสะพระโวอินทนามามหปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัติโนโมทามานาอภิกามุงปิโกนางสามิติงโนาง จชิมันจาาทีสัางราชาวิรูปะโคภาสสสตินาคารังอธิปติมหาราชายัสติโสปุตตาปิตัสสะพะโหอินทนานามาหะปะราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวัตโตยัสติโนโมทามานาอภิกกมุปิกุนางสามิติงวนางปุจจากันจาาทีสัางราชาปุเวโรตปัสสะสติอยักฆ่านางอธิปติมหาราชายัสติโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนานามาหะปะราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวัตโตยัสติโน โมทามนาพิกามุงปิโกนางสามิติวานังปุริมาทิสรัตตารโตทักขีเนนะวิรุณหโกปัจชีเมนะวิรูปโคปุเอโลอุตรังทิสรงจตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิซาทัทันละมานาอัตทังสุวะเนกาปิละวัฒเวเตสร้างมายาวิโนทาซ่าอาคูวันจะมนิกาสธามายาปุเตนทูเปเตนทู วิปูจะกวิปูโตสหะกันธโนกามาเซโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะกปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสู่โตจะมาตาลิจิตาเซโนจะก,กันทัพโพนโรราชาชะโนสโคอาคูปัญจักสิคโคเจวะติมพรูรสุริยะวัจซาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหะราชุปิ โมทัมานาอภิกามุงปิกุนางสามิติงวนางอัทคูนาภาษานาคาเวซาราสหสตัจชกากรมภลรักสักตระราอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาศตกระดัปธาจะอาคูนาคายาสตสิโนเอลาวันโนมหานาโคโซปะคาสามิติงวนางเยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักจิวิสุทธะจักคู่เวหายาซาเตวนณมัชฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังพยยันตทานนาคราชานามาสิสุปนณโตเขมามากาสิพุทโทสั้นห้าหิวาจาหิอุปวะอยยันตานาคาสุปันาสารณะมะกังสุพุทัง สิตาวาชจระหัดเทนะสัมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวาเซเตอิทธิมันโตยะสติโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาซาเวปาจิตติสุจิตติจักปหาหราโทนนมุจีสหะสัตตัญจักปฏิปุตานังสัพเพเบโลจะนามกา สั้นในสิตวาพระลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตปิคูน่นางสามิติงว่านางอาโปจากเทวาปัทวีจเตโชวาโยตถาขมุงวะรุณาวารุณาเทวาโซโมจากยะสสสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสติโนทเสตเททสาสทากายาสาเพนานัปปะวณิโน จิตที่มันโตจุติมันโตวันหน้าวันโตย่สสตติโนโมทัมานาอภิกามุงปีกุนังสามิติมวานังเวตทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขานิปุรากิตวาอาคูมันทวราหกาวะสุนัง วัสโ,วโสโเตโทสักโปาคะปุกินทโททัเ,เททสตเตทัสทากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัตสติโนมทัามานาอภิกามุงปีกูนางสามิติิวานังนอัทภูสาภูเทวาฉละมะกิสิขาริวาอดิตกาจาโรชาจา,า,จา,าอุม,มาปุพะนิพาสิโนวะลุนา,าสหธรรมาจาอัจุตาจารเี ชักาตุรรยะลุอิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัศเตเตทัศตาปายาสเพนานัตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัติโนโมทามาณาอภิกามุงกิกกนางสามิติวะนางสัมานามหาสสัพมาณะมนุสามมนุษสุตตมากิดทา ปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอะทากูหาระโยทเทวายเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยายัสสิโนทศเ,เตสาตทศสทากยาสกเกนานัตตาปนิโนอินทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัติโนโมทามานาอภิกามุมปิกุนางสามิติมนังสุก,กากรุมาอารุนาอาคูเวคะนาซาสหะ โอทาตะไคห้าปาโมฆาอากูเทวาวิจักขนาสทามัตาห้าระคชามิสกาจะยะสังสิโนถะหน้าอย่างอาคาปะชุนนโยทิสาอภิวัสเตสัเสเตทัสทากายาสเพนานันตะวานิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจสิโนโอทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนังเขมียาตุตตายามากกัตตกาจะ ยะสต,ติโนตามพิตกาลามะเสท่าโชตินามาจาอาสวะนิมมานารตินโนอ,อาคูอทา,าคูปะระนิมิตาทะเสเตทัสธากายาสเปนาน,ตาาน,นัตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วนันนาว,านวาันโตยะสตติโนโมทามานาอภิกามุงปิกู้นางสาวมิจิงวะนางสัพเทตเทวะนิกายาสัเพนานัตะวานนินโน นามันว่าเยนะอาคันชุ่งเยจันเยตสัพิสาสหะปะวุฒาชาติมักขีลังโอฆะตินนะมะนาสวังจักเกโมฆะตรังนาคังจันทังวะอัสิตาติตังสุพัมมาปะระมะโตจักุตาอิธิมัโตสหะสั้นนางกุมารโอติโซจักโซปาคาสามิติงวานังสหัสสะพัมมะโลกานางมหา พิตติทธิอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท่าเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสะวัติโนเตสั่นจะกมัชโตอาคาหาดิโตปะดิวาริโตเตจะกสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะ มันที่ยังเอทะคันหาทะพันทะทะราเคนะพันทะมัตตุโอสัมันตาปิวารีธามาโวมุนจิทะโกจินางอิติตัตทะมห้าเซโนกันหะเซนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรงกัตตวานะเพระวังยท่าปาวุสโกเมโคทะ นยันโตสวิชุโกตัาโซปัจจุทาวติสรังกุโตอัสยังวะเซตันจักสัพพังอัิญญาญาวะวักจิตวานะจักกุมาตะโตอามันตยิสัต้าสาโอเกซาสเนระเตมาระเซนาอักิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะรุงสุตวาพุทธสะซาสนัง วีตราเคหิปักกมุงเนสร้องโลมัปิอินชยงสัเพวิชิตะสร้างคามาพระยาตีตายะศสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตี